สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขี่รถมอไซค์จากตลาดทรัพย์สินไปวัดน้อยชลบุรีนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นตลาดทรัพย์สินนะครับ ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับสองข้างทางก็จะมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยนะครับ ภายในตลาดทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะขายอาหารทะเลนะครับ มีทั้งแบบสดและแบบแห้งนะครับ รวมถึงร้านค้าของชำต่างๆนะครับ ซ้ายมือก็เป็นซอยอุทยานนะครับ ที่เคยรีวิวไป ซ้ายมือนี้ก็เป็นร้านขายไข่ไก่นะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นร้านขายยาชลบุรีเภสัชครับ ซ้ายมือนี้ซอยทานาทีนะครับ แล้วก็ผมก็จะเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าตรงไปก็ไปตำบลบางทรายนะครับ เดินรถทางเดียวนะครับวันเวย์ซ้ายมือนี้ก็เป็นกำแพงวัดน้อยนะครับ วัดน้อยก็ตั้งอยู่ในเขตตำบลบ้านโขดนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดสัมมถะเลยนะครับ หรือวัดอุทยานนาทีนะครับ อันนี้ก็ประตูทางเข้าวัดน้อยนะครับ ผมก็ขี่รถเข้ามานะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ วัดน้อยนะครับ นี่คือวัดน้อยชลบุรีนะครับ นี่ก็คือโบสถ์นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ